แอบชิลนะ แอบชิลนะ แอบชิล หยุดพักกายแป๊บ หยุดพักใจแป๊บแล้วมาแอบชิล แอบชิล
สวัสดีค่ะ พบกับกิ๊บซี่ในรายการแอบชิลอินอาร์ตนะคะ วันนี้กิ๊บซี่ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มีเพื่อนมาชิลด้วยค่ะ นั่นก็คือน้องบัว กมลทิพย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กิ๊บซี่จะพาน้องบัวไปชิลที่ไหนคะ
ที่นี่เลยค่ะ เรือนศิลป์แสนขัติยรัตน์ค่ะ อยู่ที่ปทุมธานีคลอง สิบเอ็ด ค่ะ ที่นี่เขาว่ากันว่าสวยร่มรื่นมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้างในนี้จะมีงานศิลปะที่สวยงามมากๆค่ะ
เราไปดูกันเลยไหมคะ
ไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ ดรสุวัฒน์ แสนขัติยรัตน์ ผู้ก่อตั้งเรือนศิลป์แสนขัติยรัตน์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากๆเลยค่ะอาจารย์ไม่ทราบว่าที่นี่ก่อตั้งมานานเท่าไหร่แล้วหรอคะ
ครับ ผมสร้างที่นี่มา แปดเก้า ปี เดิมทีอ่ะผมเป็นอาจารย์ศิลปิน ผมมีบ้านอยู่หน้ามหาวิทยาลัย แล้วคิดว่าสร้างที่นี่เป็นที่ทำงานอีกที่หนึ่ง คิดว่าจะมาแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ในวันหยุด เอาไปมาอยู่ทุกวันเลย เพราะด้วยบรรยากาศความสุนทรียภาพที่ มีความรู้สึกช่วยให้เรารังสรรค์ผลงานได้ดี
เห็นว่าอาจารย์เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยราช
เทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ภาราชมงคลธัญบุรีด้วย เอ่อ เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งศิลปะมันก็จะมีหลายแขนง ทำไมอาจารย์ถึงเลือกที่เป็นศิลปะไทย ทำไมอาจารย์ถึงเลือกเรื่องราวของพุทธประวัติ
ต้องเท้าความนิดนึงว่าผมเกิดในตระกูล คุณพ่อผมเป็นช่าง ช่างแกะสลัก
อืม
คุณปู่ผมเป็นคนปั้นโบสถ์วิหารอะไรพวกเนี้ย ตัวเองก็เลยสมัยเด็กๆก็เลยได้ฝึกปั้นกับปู่ เรียนรู้กนกหางหงส์ตั้งแต่เป็นเด็กโดยไม่รู้ตัว
อืม
แล้ว ไองานเหล่านี้ดันต้องไปทำที่ที่วัด แล้ววัดแห่งนั้นก็เป็นวัด จำได้ว่าเป็นวัดป่าซางอำเภอพานจังหวัดเชียงราย เป็นวัดที่สอนพระปริยัติธรรม
อืม
หูเราได้ยิน พระพุทธเจ้าพุทธประวัติพระชาดก โรงเรียนพระที่มีระดับที่สูงขึ้นก็พูดถึงขั้นปรมัตถ์ บางครั้งเราเป็นเด็กก็ยังฟังไม่รู้เรื่อง มารู้เรื่องตอนตอนโต ผมเชื่อว่าการหล่อหลอมหลอมรวม ใครคนใดคนหนึ่งเพื่อมาสร้างงานอย่างเงี้ยมันไม่ใช่บังเอิญ
ค่ะ
มันจะต้องมีการ วางเรื่องตั้งแต่แรกแล้วว่าเด็กคนนี้จะต้องมาปั้นหูมันจะต้องได้ยิน ตามันต้องได้ดูแล้วเพื่อนในห้องก็งงว่าทำไมอาจารย์สุวัฒน์ถึง เด็กชายสุวัฒน์ถึงเขียนลายไทยเป็นตั้งแต่ยังอาจารย์ยังไม่เขียนลายกนกให้ดูเลย
อืม
มันเห็นทุกวัน เรียนรู้ทุกวัน
ค่ะ
inner เข้าไปเนี่ย
อ่าสไตล์ของอาจารย์สุวัฒน์เป็นยังไงอะคะ
เอ่อผมต้องเท้าความนิดนึงว่างานที่ทุกคนเห็นแล้วก็รู้ว่าเป็นสุวัฒน์สไตล์คือศิลปะ ที่มีคล้ายๆลายน้ำไหล
ค่ะ
ที่จะปรากฏในงานจิตรกรรมและงานประติมากรรมแม้จะเป็นงานเหรียญที่ระลึกก็ยังมีลายน้ำไหล
อืม
ให้เห็นซึ่งผมเองประทับใจภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่ผ่านกาลเวลาหลังคามันจะเอ่อหลังคาของอุโบสถมันจะรั่วแล้วทำให้น้ำไหลชะล้างภาพมันเป็นคราบเป็นไหลอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่นั่นเป็นของเก่าแต่งานผมเป็นลักษณะใหม่ร่วมสมัยแต่ความประทับใจนั้นมันยังอยู่
ค่ะ อืม เคยมีคนที่เขามีเงินเขาอ่าจ้างอาจารย์ให้ทำในสิ่งที่เขาชอบในแบบของอาจารย์ไหมคะ
เคยแต่ไม่สำเร็จนะเพราะว่าทุกวันนี้เขียนรูปตามความรู้สึกตัวเองอยากจะเขียนอย่างเงี้ยคุณอยากซื้อก็ซื้อก็ไม่มี เวลาเขียนแล้ว
เวลา <laughs> ค่ะ
ณตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ รับปากใคร แม้จะเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของศิลปิน
อืม
แล้วก็จะมีหลังๆก็บอกแค่ไซส์มาและโทนสีว่าคุณต้องการ ไซส์นี้ไปติดห้องนี้โทนสีร้อนเย็นแค่นั้นเรื่องราวต้องเป็นตัวของเราเองที่คิด
ผลงานอาจารย์
ทั้งหมด
อ๋อ
แล้วเขาก็จะได้ผลงานที่ดีที่สุดของทางเรา
ระหว่างงานอ่างานวาดงานสะบัดฝีแปรงกับงานปั้น
อืม งานปั้นนี่มีข้อจำกัดเยอะเพราะอะไร งานวาดเนี่ยมีอิสระ จะเขียนบนที่นอนก็ได้จะเขียน สะบัดยังไงก็ได้แต่งาน งานที่เป็นงานประติมากรรมเป็นรูปเคารพเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะรูปพระพุทธเจ้าเนี่ย เราจะต้องสร้างให้เกิดความสงบมีสมาธิจะสะบัดอะไรมากไม่ได้สะบัดได้เฉพาะตรง ด้านหลังพระพุทธเจ้าที่เป็นเส้น
ค่ะ
ลายน้ำไหลแต่ก็ยังมีกลิ่นอายของอาจารย์อยู่
นั่นก็เกิดจากการเหมือนกับสะบัด
ใช่
อาจารย์คะ ทีนี้ผลงานที่สร้างชื่อของอาจารย์ก็คือการวาดรูปของพญาครุฑ หนูอยากทราบว่าทำไมอาจารย์ถึงเลือกพญาครุฑคะ
เอ่ออันนี้เป็นความชอบส่วนตัวผมเห็นว่าสัตว์ที่เป็นเจ้า มันจะต้องแสดงความยิ่งใหญ่มีพละกำลัง แล้วก็ยิ่งเป็นสัตว์เทพด้วยเพราะว่าพญาครุฑเป็นตัวแทน เอ่อขององค์พระมหากษัตริย์และพญาครุฑ เป็นอมตะ แม้แต่พระนารายณ์ที่เป็นเจ้า แห่งศาสนาพราหมณ์ ต่อสู้กันไม่ไม่ชนะครุฑ จึงตกลงกันว่า ตอนนั่งบัลลังก์ให้พญาครุฑนั่งสูงกว่า แต่ตอนไปไหนพญาครุฑจะต้องเป็นพาหนะของพระนารายณ์ นี่ฮะ ครุฑ มีศักดิ์และสีและมีพละกำลังและเป็นเจ้าแห่งเวหา
หนูสงสัยว่าส่วนใหญ่ภาพวาดของอาจารย์ที่ที่เห็นตั้งแต่ดูดูมาจะมีสัตว์ ในป่าหิมพานต์อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสุวัฒน์สไตล์ด้วยไหมคะหรือว่า เป็นความชอบส่วนตัวที่จะให้มันลงไปอยู่ในภาพวาด
ถามได้ตุกถูกประเด็น เพราะว่าอาจารย์สุวัฒน์ได้ศึกษาเรื่องพวกนี้ จนคนคิดว่าอาจารย์สุวัฒน์แตกฉานเรื่องหิมพานต์จนกลายเป็นนายหิมพานต์ไปแล้ว ตอนนี้ ในสังคมก็ถ้าจะศึกษาสัตว์หิมพานต์ก็ต้องอาจารย์สุวัฒน์ แต่จริงๆเดิมทีผมชอบพุทธศิลป์ แต่สองสิ่งนี้มันอยู่ร่วมกัน ไม่ได้ขาดกัน ไม่ได้แบ่งแยกกัน อย่างในภาพตอนมารผจญกองทัพมารก็มีสัตว์ประหลาดตั้งเยอะตั้งแยะ ที่มาอยู่ในงานจิตรกรรม มันเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด แต่ผมโฟกัสความชอบไป อยู่ที่สัตว์หิมพานต์ด้วย
ค่ะอาจารย์คะอย่างรูปนี้เนี่ยเห็นได้ว่า รูปของพญานาคต่างจากรูปอื่นที่เราได้เห็นมาตรงที่พญานาคมีหกเศียร
ครับ
ทำไมรูปนี้พญานาคถึงมีหกเศียรอาจารย์ต้องการสื่ออะไรคะ
รูปนี้จะเหมือนรูปอื่นๆ ตรงที่ว่าการสื่อความหมายเรื่องของกายและจิตที่มนุษย์จะต้องถูกกิเลส ที่จะเข้ามาต่อสู้กับจิตใจเราเสมอ เมื่อก่อนจะเห็นภาพอาจารย์เป็นรูปครุฑจับนาคสามตัวก็คือ นาคสามตัวหรืองูพิษทั้งสามก็คือ ความโกรธความโลภความหลง ที่เรียกว่าโทสะโมหะโลภะ แต่ชิ้นนี้เป็น นาคที่เป็นตัวเดียวแต่มีถึงหกหัว ก็คือ ตัวแทนแห่งอายตนะ อายตนะทั้งหกก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิด โทสะเกิดโลภะเกิดโมหะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพญาครุฑก็คือจิตของเราเนี่ยจะต้องควบคุม อายตนะทั้งหกเนี่ยให้อยู่หมัดไม่งั้นเราก็จะเกิดความโกรธความโลภความหลงได้ง่าย จึงเป็นความหมายของภาพนี้
ค่ะอาจารย์คะอย่างภาพนี้ก็เป็นเรื่องราวตอนหนึ่งในในพุทธประวัติ
ครับ
เป็นเป็นตอนที่พระพุทธเจ้ามีมารผจญ
ครับ
แต่ว่าวิธีการใช้โทนสีของอาจารย์มันมันต่างจากที่เราได้เคยร่ำเรียนมานั่นคืออันนั้นเป็นช่วงของการมีการต่อสู้กันต่างๆนานาแต่ว่าอันนี้ดูแล้วเป็นเป็นโทนเย็น
ครับ
มีดอกไม้มีลายน้ำ
อือฮึอือฮึ
มันมันคืออะไรคะ
ก็ภาพนี้เป็นภาพที่หลังจากที่ มารมาผจญ
ค่ะ
และก็พระพุทธเจ้าชนะมารและก็ตรัสรู้ธรรม จะเห็นว่าตอนมารผจญจะมี ความสมดุลสองข้างแบบเหมือนกัน
ค่ะ
ในงานจิตรกรรมฝาผนังโบราณ แต่ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่แตกต่างจากชิ้นอื่นๆก็คือมีพระเจ้าอยู่ขวามือ เหมือนจะหนักข้างแต่มีกองทัพมารที่พ่ายแพ้แล้ว มีทั้งช้างมีทั้งยักษ์มีทั้ง เหล่า สาวกของพญายักษ์มาสักการะพระเจ้าในสีที่เป็นโทนเย็น อันนี้บ่งบอกถึง บารมีธรรมที่พระเจ้าได้แสดงให้เห็น ถึงความสงบ ความมีพระธรรม มีความดีงาม แล้วก็จะข้างล่างเบื้องล่างจะเป็นรูปพระแม่ พระแม่ ธรณีที่มาบีบมวยผม
ค่ะ
ที่ตอนนั้นพญามารบอกว่า พระเจ้าสะสมบารมีมาไม่เยอะหรอกบัลลังก์นั้นเป็นบัลลังก์ของยักษ์ของตัวมาร
ค่ะ
พระแม่ธรณีก็เป็นพยานว่าการที่พระเจ้าได้สะสมบารมีหลายพระชาตินั้นน่ะ เหมือนตอนที่พระองค์ทุกชาติทุกการ ทำสิ่งดีงามท่านก็จะกรวดน้ำ แล้วพระธรณีก็ซับน้ำเหล่านั้นมาหลายพระชาติจนมาบีบให้เห็นว่าเนี่ยพระพุทธองค์ทำบุญมาเยอะ จนท่วมกองทัพพญามาร
อาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับงานด้านจิตรกรรมไปแล้วอะค่ะอยากจะให้อาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวกับงานด้านประติมากรรมด้วยอะค่ะอย่างพระพุทธรูปองค์นี้อะค่ะสวยงามมากๆเลยแล้วก็ชื่อแปลกด้วยพระพุทธวิชชามยมุนีชื่อนี้ได้มาอย่างไรอะคะ
อ๋ออันนี้ผมเองเนี่ยเคยวาดภาพก่อนที่เป็นรูปปั้นเนี่ยจะต้องผ่านการเป็นภาพวาดทั้งเป็นงานสเก็ตขาวดำแล้วก็เป็นงานที่เป็นสีเคยได้กราบเรียนท่านววชิรเมธีซึ่งตอนนั้นท่านมาที่บ้านเพื่อเราจะต้องทำงาน หลายๆอย่างร่วมกัน ท่านก็เลย เห็นภาพสวยงาม ก็ เรียนท่านว่าจะมีการปั้นพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมา ท่านก็เลยขอให้ท่านตั้งชื่อให้ ก็เลยได้เป็นพระวิชามยมุนี
อันนี้สังเกตตรงนี้ตรงนี้จะมีเป็นเอ่อเทวดารูปพญานาคด้วยใช่ไหมคะอันนี้ต้องการสื่ออะไรหรือเปล่า
ครับ อ่า เป็นการตัวแทนของสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินที่มาสักการะบูชาปัญญาของพุทธเจ้าตอนตรัสรู้ จะเห็นได้ว่าตอนนั้นเนี่ย ก่อนตรัสรู้กองทัพพญามารมาเทวดาหนี แต่พอพระพุทธองค์ชนะมารแล้วเนี่ยเทวดา
มา
อะไรต่างๆก็มาสักการะบูชาซึ่งข้างหลังก็จะมีรายละเอียดอีกนะฮะ
อืม
อยากให้เห็นไปถึงข้างหลังด้วยเพราะว่าข้างหลังก็จะมีเทพสำคัญองค์หนึ่งที่ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
อื
ก็คือ ท้าวมหาพรหมอยู่ข้างหลัง ซึ่งเป็นเทพที่ พุทธศาสนาจะกล่าวถึงสององค์ก็คือพระพรหมและพระอินทร์
อาจารย์คะอย่างตรงฐานของพระพุทธรูปอะค่ะก็มีพญานาคสี่ตัวด้วยอันนี้หมายความว่าอะไรเหรอคะ
ในความคิดของผมเนี่ยที่สื่อเข้าไปถึงนาคสี่ตัวก็คือพระพุทธเจ้าใช้หลักอริยสัจสี่ ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคในการที่ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลยใช้นาคทั้งสี่ตัวเนี่ยเป็นตัวแทน ถ้าใครอยากตรัสรู้ธรรมเหมือนพระพุทธองค์ก็ต้องเดินตามก็คือด้วยหลักอริยสัจสี่นี้
และเราสองคนต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์สุวัฒน์มากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับศิลปะแก่เราในวันนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะขออนุญาตอาจารย์เดินชมผลงานของอาจารย์รอบๆได้ไหมคะ
ด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อออกมาที่กลางลานของเรือนศิลป์แสนขัติยรัตน์ กิ๊บซี่กับน้องบัวก็มาเห็นองค์พ่อปู่พระพิฆเนศปางประธานพรที่งดงามมากเลยค่ะ พี่เดซี่ผู้จัดการคนสวยแห่งเรือนศิลป์เล่าให้ฟังว่า ท่านอาจารย์สุวัฒน์เป็นผู้สร้างด้วยตนเอง และได้รับความเมตตาเบิกฤกษ์โดยท่านครูบาอริยชาติ วัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงราย และได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกและเทวาภิเษกอีกหลายครั้ง มีคนมาขอพรแล้วสำเร็จสมหวังกันมากมายเลยค่ะ กิ๊บซี่กับน้องบัวก็เลยไม่ยอมพลาดโอกาส ขอพรกันเรียบร้อยค่ะ
เรือนศิลป์แสนขัติยายินดีต้อนรับครับผม
พอดีว่าเราสองคนขออนุญาตอาจารย์นะคะมาดูผลงานที่เรือนศิลป์ค่ะ
ครับผม อืมก็สำหรับผลงานของเรือนศิลป์นะครับ ในตู้นี้ เป็นตู้ที่โชว์ผลงานที่ อาจารย์เนี่ย ได้แตกยอดมาจากการทำผลงานด้านวิชาการยกตัวอย่างนะครับ องค์พระนะครับ ไม่ทราบว่าได้ไปด้านด้านในแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะเห็นองค์พระองค์นี้อยู่นะครับผม
เห็นเป็นองค์ใหญ่
ใช่นะครับ
ไม่ไม่คิดว่าอาจารย์จะมีองค์เล็กด้วย
ใช่ครับและที่สำคัญนะครับที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ หรือลายเซ็นของอาจารย์เลยคือองค์พญาครุฑ นะครับ
อ๋อ
สำหรับองค์พญาครุฑนะครับผมเชิญดูด้านนี้ได้นะฮะ องค์พญาครุฑนะครับ แปลกกว่าที่อื่นคือองค์พญาครุฑเนี่ย บนเศียรของครุฑ จะมีองค์พระนะครับเห็นไหมครับ
อ๋อค่ะ
นี่นะฮะนี่นี่หรือตรงนี้นะฮะเราดูนะฮะก็คือจะเป็นพระพระพุทธนะฮะพระพุทธทรงครุฑ นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยองค์พญาครุฑที่มีพลานุภาพมากนะครับ เหนือแห่งพลานุภาพก็คือพุทธคุณ สังเกตดูที่สีวรรณะขององค์ครุฑนะฮะองค์ครุฑแต่ละองค์เนี่ย จะมีวรรณะสีที่แตกต่างกัน นั่นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์เฉพาะตัวแห่งเหรียญ นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย อาจารย์ใช้คำเป็นว่าพราวรุ้ง จนมาถึงล่าสุดนะครับคือผลงานเล่มนี้ นะครับผลงานเล่มนี้คือพราวรุ้ง ที่ ผมได้บอกเรื่องเหรียญไปนะครับ พาวรุ้งเนี่ยจะเป็นผลงานที่แสดงออกด้านความเป็นตัวตน นะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางด้านวิชาการนะครับและก็ความรู้ด้านศิลปะ พุทธศิลป์ความงามนะครับ
เมื่อพูดถึงงานพราวลุงแห่งพระโพธิญาณของท่านอาจารย์สุวัฒน์แล้ว กิ๊บซี่กับน้องบัวมีภาพบรรยากาศมาให้ชมด้วยค่ะ งานนี้จัดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ภายในงานจัดแสดงผลงานของท่านอาจารย์สุวัฒน์ทางด้านจิตรกรรมและประติมากรรม ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ มีผู้คนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาชมงานกันแน่นแทบทุกวันเลยค่ะ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage สุวัฒน์ แสนขัติยรัตน์หรือกลุ่มศิลป์แสนขัติยรัตน์ค่ะ และถ้าใครอยากเข้ามาเยี่ยมชมเรือนศิลป์แสนขัติยรัตน์หรือพูดคุยกับท่านอาจารย์สุวัฒน์ก็โทรนัดพี่เดซี่ก่อนที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง หนึ่ง หก สี่ หก สี่ และสามารถเดินทางมาได้ตามแผนที่ที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ
และวันนี้กิ๊บซี่ฟรีสไตล์
และน้องบัว กมลทิพย์
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ และพบกับรายการแอบชิลอินอาร์ตได้ใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แอบชิล แอบชิล